สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับน๊อตบ้านนาหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์นั่นเองครับ นี่ครับจะพา ทุกคนทุกท่านครับผม มาเห็นคุณสมบัติของปั๊มแล้วก็แผ่นกันครับ ว่ามันแรงขนาดไหน วันนี้ได้มาจัดส่งชุดดูดน้ำบาดาลครับที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเห็นครับเป็นชุด ส่งประกอบครับผม คือส่งให้ลูกค้าไปติดตั้งเองครับ นี่ครับง่ายๆครับระบบเราต่อไปให้เรียบร้อยแล้วครับผมแค่ไปหย่อนลงบาดาลแบบนี้ครับแล้วก็ไป ต่อแผง ก็ต่ออนุกรมครับอาจจะมีทีมช่างไปแนะนำง่ายๆครับวิธีการต่อ นี่ครับส่วนถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปหย่อนลงให้ครับผม นี่เหมือนจังบ่อนี้ครับผมมาช่วยหย่อนลง ครับน้ำดีมากครับ นี่ครับ ส่วนปั๊มนี่โจไดที่ผมเลือกใช้คือมันแรงครับผม นี่ครับน้ำก็ออกเต็มท่ออย่างที่เห็นครับแรงมากครับ แล้วก็ส่วนตัวแผ่นนี่เป็นแผ่นโมโนมุลเลอร์ทำไมผมถึงเลือกใช้ ยี่ห้อมุลเลอร์ครับผมเพราะว่า มันได้มาตรฐานครับผมสากลแล้วก็มาตรฐานเยอรมัน นี่ครับ คือแดดในยามแดดบดหรือว่าแดดอ่อนๆมันจะจ่ายไฟดีครับแล้วมัน ประสิทธิภาพคือมันทนมันแข็งแรงแล้วก็รับประกันนานครับ คือรับประกัน10 ปีครับสำหรับตัวแผ่นแล้วก็ตัวปั๊มนี่2 ปี สำหรับปั๊มโจได เนี่ยน้ำก็ออกแรงครับถือว่าโอเค ครับ ส่วนท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับการต่ออนุกรมแบบไหน นี่ครับทีมช่าง เราก็จะไปแนะนำแล้วก็บรรยายถึงที่ ครับวิธีต่อไปสอนต่อเอาให้เป็นครับ แล้วก็ตัวปั๊มก็จะประกอบไปให้ครับ อย่างง่ายๆครับเข้าใจง่าย นี่ครับ ตัวปั๊ม ด้านในก็จะมี ตู้กันฝนแล้วก็ นี่ครับ terminal แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ surge กันฟ้าผ่า นี่ครับจะไปกรอบไปให้แบบนี้ครับอย่างเรียบร้อย แล้วก็จะมีชุด ปากบ่อแล้วก็ สายไฟ50 เมตรแล้วก็เชือกครับผม เชือกก็50 เมตร นี่ครับ แล้วก็แท่นกาว สายดินคือมีไปให้ ครบชุดหมดครับ นี่ครับน้ำก็ออกอย่างที่เห็นครับแรงมากครับ ราคาชุดนี้อยู่ที่31,500 บาทครับเป็นชุดโปรโมชั่น นี่ครับโปรโมชั่นล่าสุดครับณตอนนี้ ก็ ถือว่าแรงครับส่วน3แผง อยู่ในราคา 27,500 บาทครับผม เป็นชุดประกอบส่งคือง่ายๆครับไม่ต้องให้ช่างไปติดตั้งให้มันจะลดต้นทุนในการ ที่ว่า จะเสียเงินเพิ่มครับ เราแค่หย่อนลงแล้วก็ตั้งแผงมันง่ายครับนิดเดียว นี่ครับน้ำก็ออกอย่างที่เห็น ถือว่าก็โอเคครับ เป็นชุดประหยัด นี่ครับ ลูกค้าที่ว่าต้องการ ยี่ห้ออื่นหรือว่า แผ่นตัวอื่นก็แนะนำผมได้ครับผมมีจำหน่ายทุกยี่ห้อครับในราคา ไม่คือราคาไม่แตกต่างกันมากครับราคาเท่ากันครับผม นี่ครับสนใจตัวไหน กี่วัตต์หรือว่าเท่าไรก็บอกมาได้ครับ นี่ครับปั๊มตัวไหนก็แนะนำผมมาครับ สิ่งที่ผม นำไปให้มันก็ถือว่าดีแล้วครับผมถือว่าโอเคแล้ว นี่ครับระบบก็รับประกันเหมือนกันครับ2 ปีแล้วก็แผ่น10 ปี ครับ ถ้าสนใจหรือว่ายังไงก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับผม ครับอย่างที่ผมได้เรียนไปครับหรือว่าบอกไปว่าแผ่นโซล่าเซลล์แล้วก็ตัวปั๊มนี่ ราคามันไม่แตกต่างกันมากครับคือ มัน ความแพงแล้วก็ คือราคานี่ไม่เกินกันมากครับอยู่ที่ว่า เขาจะขายให้ กับเราเท่าไหร่ครับผม คือสำหรับผมนี่ราคาเกินกัน100 200หรือว่า ไม่กี่บาทหลักพันนี่คือผม คือไม่ไปซีเรียสครับผมนี่ครับสำหรับท่านใดที่ว่าเลือกครับผมเลือกยี่ห้อ มาเลยครับถ้าอยากได้ยี่ห้อไหนหรือว่าอยากได้ half cell อยากได้ปั๊มตัวอย่างอื่น นี่ครับผมคือจัดส่งในราคาเดียวกันครับผม นี่ครับหรือว่าต้องการแผง half cell ต้องการแผ่น ประเทศไหน แผ่นยังไงก็แนะนำมาได้ครับ สำหรับผมก็ถือว่าจัดในชุดที่ว่าดีที่สุดแล้วครับผม ที่ผมเคยใช้งานมา มันก็ถือว่าออกแรงครับ นี่ขอให้น้ำเราเพียงพอครับ ครับถ้าบางพื้นที่น้ำไม่โอเคมันก็ถือว่ามันไม่แรง ครับถ้าน้ำมันเราดีจริงอ่ะ คือปั๊มตัวไหนก็แรงครับแผ่นตัวไหนก็แรง ครับอยู่ที่ว่า เราจะเลือกใช้ในราคาไหน ครับอยู่ที่ช่าง ว่าเขาจะติดตั้งในราคาเท่าไหร่แต่สำหรับผมคือ ให้ลูกค้าเป็นทางเลือกใหม่ๆคือเลือกตัวไหนก็ได้ครับผม ครับในราคาที่เท่ากันหรือว่า จะสั่งสมมติมีปั๊มอยู่แล้วจะสั่งแผ่นก็ได้ครับแผ่นเดียวผมก็ขายครับผม หรือว่ามีแผ่นอยู่แล้วต้องการปั๊มผมก็ขายเหมือนกัน ครับให้ทางเลือกใหม่ๆให้กับลูกค้า ครับหรือว่าท่านใดยังไม่ได้เจาะบ่อบาดาล ยังไม่มีความรู้ทางด้าน โซล่าเซลล์ก็โทรมาปรึกษาได้พร้อมจะให้คำแนะนำทุก ขั้นตอนครับ นี่ครับสำหรับ แผ่นสำหรับปั๊มมันก็ถือว่าออกโอเคครับวันนี้ นี่ครับนำความรู้ใหม่ๆมาให้กับลูกค้า สวัสดีครับคุณพี่
ครับว่าไงครับ
ครับ พี่อยู่บ้านอะไรครับนี่
อยู่บ้านโนนสวรรค์ครับ
ครับ
อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์
ครับพี่
ครับ
สำโรงทาบ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับพี่เป็นไงครับพี่พอใจไหมในน้ำวันนี้
ครับ พอใจมากเลยครับ เพราะว่าออกแรงดีมากเลย
ออกแรงเนาะ
ครับ ออกแรงออกพุ่งมากเลย
ครับ แล้วก็ราคา เบาเนาะ
เบาครับ
เบากระเป๋า
<laughs> เบากระเป๋า
ครับ แล้ว ที่สนใจแผ่นมุลเลอร์แล้วก็ปั๊มโจไดนี่พี่ดูมาจากไหนครับพี่
ดูเปิดจาก YouTube เจอครับ ก็เลย
ครับหลายๆเจ้าเขาจะใช้กันเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เลย
ปั๊มตัวนี้ตัวโจไดเนี่ย
ครับ
ครับแล้วก็แผ่นมุลเลอร์
อืม
ครับมันได้มาตรฐานคือมาตรฐานสากล ครับเป็นแผ่นเยอรมันแท้แน่นอนครับผม
อืม
ครับ แล้วตอนนี้ก็มี รุ่นใหม่ขึ้นมาครับ คือเป็นแผ่นมุลเลอร์เหมือนกันเป็นแผ่น350วัตต์ ครับนี่มีขึ้นมาครับผมเพิ่งผลิต มาเลยครับสดๆร้อนๆเดี๋ยวผมจะ พามาชมคุณสมบัติของแผ่นกันว่าในคลิปหน้าว่ามันจะแรงขนาดไหน นี่ครับสำหรับวันนี้เป็นแผง340วัตต์นี่ครับมันก็เต็มที่แล้วครับนี่ถือว่าแรง
แรงแล้วเนาะ ขนาดหย่อนเลิกเลยเนาะ
ครับ ครับขี้ เมฆพวกขี้ฝาก็เต็ม ครับเต็มท้องนาเลยครับนี่ มันก็ไม่เท่าไหร่แต่สำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ใครมาดูงานก็ดูได้ที่บ้านอะไรครับผม
ครับ บ้านโนนสวรรค์ครับ
โนนสวรรค์
อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์เนาะพี่เนาะ
ครับ สุรินทร์
เบอร์โทรอะไรครับผม
โอ้ยลืมครับ เบอร์โทรครับ
อ๋อลืมเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่
ลืมครับ <laughs> ลืม ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ผมไว้ใต้คลิป
ได้ได้ ได้
ครับพี่
ครับ
นี่เนาะใครจะมาดูงานมาได้ครับนี่ อย่างที่ผมบอกครับคือผมจะประกอบไปให้ ง่ายๆครับเข้าใจง่าย นี่ครับด้านในกล่องก็จะประกอบไปให้แบบ เข้าใจง่ายๆคือ ลูกค้าไม่ต้องจำเป็นที่จะว่าให้ช่างไปติดเพราะว่ามันจะมีค่าแรงแล้วก็ค่า จิปาถะครับเยอะครับมันเปลืองเงินครับ
แดดออกปุ๊บ
ถ้าชุดนี้ สั่งไปคือจบเลยครับผมจะมีทีมช่างไปแนะนำแบบนี้แหละครับคือง่ายๆในราคา31,500 บาทไม่รวมค่า จัดส่งครับผมตามระยะทาง นี่ครับน้ำก็อย่างที่เห็นครับนี่ มันก็ถือว่าโอเค ครับพลังงานฟรี นี่ออกมาอีกแล้วครับเมฆ นี่ครับ
ไม่หายแล้ว
ครับสำหรับวันนี้ ผมแล้วก็คุณพี่ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ